เอาล่ะฮะทุกคนจริงๆแล้วผมมีความจริงจะมาบอกฮะ ตัวตนที่แท้จริงของผมนั่นก็คือ แปลงร่าง นี่นะฮะทุกคนคือตัวตนที่แท้จริงของผมนะ คือผมเป็นมาสไรเดอร์ดีเคดไงโอ้มีปืนด้วยไงยิงปิ้ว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 ฮะทุกคนโอเคเนาะวันนี้ผมจะทำการมาเอาชีวิตรอดโดยการเป็นมาสไรเดอร์ดีเคดหนึ่งวันให้ทุกคนมาตัดไม้ก่อนเลยแล้วกันนะอย่างแรกฮะนี่ไงตัดไม้ไปเอางี้เอาปืนยิงเลยดีกว่าทุกคนเสียเวลานะเอาปืนยิงไม่เข้าเหรอเดี๋ยวนะงั้นเอาเป็นดาบแล้วกันฮะนี่ไงดาบฟันไม้โอ้โหดาบฟันไม่เข้านี่มันดาบเก๊ของเล่นเลยราคาถูกแน่นอน เอาล่ะคือผมเป็นแค่ดีเคนะทุกคนคงเบื่อใช่ไหมมาคืนร่างก่อนแล้วกันฮะ งั้นผมก็ขอทำการแปลงร่างเป็นตัวนี้แล้วกันนะมา แปลงร่าง นี่ไงผมโคตรชอบเลยฮะทุกคนแอนิเมชันในการแปลงร่างใหม่ฮะทุกคนผมได้ทำการลง mod ใหม่มาเนาะคือผมอาจจะแหลกๆหน่อยฮะทุกคนคือมันเครื่องผมมันเก่าแล้วเนาะผมได้โทรศัพท์ใหม่ผมมาชีวิตรอดด้วยกันแน่นอนนะแต่ว่าวันนี้เรามา test mod ดีกว่าเราจะไปดูกันว่า mod นี้มีอะไรดีบ้างทุกคนผมเอาชีวิตรอดแน่นอนอ่ะผมบอกแค่นี้แหละฮะเดี๋ยวผมจะทำการสอนโหลดด้วยไงเดี๋ยวเราดูก่อนนะว่าผมจะมีเวลาทำคลิปหรือเปล่านะเพราะงั้นตอนนี้เรามาสู้ดีกว่าฮะ midnight เลยในการมาตอนคืนฮะอาจจะแหลกๆหน่อยนะทุกคนมาเอานะเจอแล้วความผิดของตัวเองไว้ซะนี่ไงยิงฮะทุกคนโอเคผมจะตัดตอนที่แหลกไปนะทุกคนเฮ้ยไอ้แมงมุมโอ้ยมันตีผมฮะทุกคนนี่ไงตีคืนมีปืนไงคือปืนเราต้องระยะไกลไงนี่ไงยิงฮะทุกคนได้อยู่นะ แต่ damage ก็แรงอยู่นะทุกคนมาแล้วก็วาร์ปหนึ่งทีนะก็ยิงซอมบี้ไปหุย damage แรงเรื่องฮะทุกคนผมไม่รู้ว่า damage เท่าไหร่นะแต่ว่าตอนนี้เราต้องไปล่าเป็นดีเคด่วนเลยฮะทุกคนเพราะว่าเราต้องการใช้ดาบของมันนะโอ้ย creeper ระเบิดโป๊ะมันยิงไงหนึ่งทีโอเคฮะไล่ยิงก่อนเลยกันยิงโอ้ยอย่าตามมาเพราะมันไม่ฝูงเลยฮะทุกคนงั้นขอกายิงหน่อยแล้วกันนะยิงไปฮะโอ้โหไม่โดนสนันเลยฮะโอเคแล้วนี่ดีก่อนแล้วกันนะไม่ได้ทุกคนเราต้องการล่าเป็นดีเคด่วนเลยตอนนี้มาน่าทำอะไรที่ตั้งแล้วก็ แป๊บนึงนะโอเคใช้ดาบแล้วกันมาเปลี่ยนเป็นดาบก่อนแล้วกันผมชอบดาบดีเคสุดแล้วมาเปลี่ยนเลยฮะทุกคนหน้าเราต่างของแกแล้วนี่ฮะทุกคนไม่ฟันโหโคตรชอบเลยเอาหน้าได้แล้วทุกคนมาขอคืนล่างดีเอ็นก่อนแล้วกันถอดเข็มขัดมาแล้วก็ทำการนี่เลยใช้การนี่เลยกัน แปลงร่าง มาฮะเจ้าตัวถือดาบนะโว้ยมา skeleton ใช่ไหมฟันหนึ่งทีตายหนึ่งตัวงั้นก็นี่ผมขอใช้ปืนแล้วกันนะ มาเปลี่ยนปืนก่อนนี่ยิงเอาตายก่อนแล้วเหรอช่างมันแล้วกันห้ามานั่นไงผมเห็นแมงมุมอยู่แล้วนะแมงมุมยิงมานะทุกคนกายิงเลยไงโอ้โหไม่โดนสนันเลยโอ้กระสุนไปไม่ถึงฮะแต่ว่าไม่เป็นไรพี่ซอมบี้ เฮ้ยผมซอมบี้อยู่ตรงนี้นะแต่ว่าช่างมันแล้วกันมาเป็นดาบเลยแล้วกัน มาฮะเข้าไปหาเลยเลยเปิดก่อนได้เปรียบฟันหนึ่งทีฮะตายหนึ่งตัวแล้วก็แค่หนูใช่ไหมเราขอใช้ปืนบ้างแล้วกัน ตายซะนี่ผมขอเปลี่ยนตัวเป็นตัวอื่นบ้างฮะทุกคนเดี๋ยวทุกคนได้เห็นหลายๆตัวนะทำแมงมุมอยู่แล้วนะมันจะกัดเราไหมไอตัวนั้นไม่รู้แหละแต่ว่าไอตัวนี้แหละผมต้องการมันเชือดแน่นอนแน่นอนนี่ไงฮะฟันหนึ่งตัวสองตัวนะก็ซอมบี้มาหนึ่งตัวนี่ไงฟันตายไปหมดตายโอ้โหโคตรมันเลยทุกคนแบบเนี้ยมันมากไม่ตายตายเออนี่ไงโอเคฮะมาสไรเดอร์เนี่ยทุกตัวจะอึดมากเลยนะทุกคนผมบอกเลยเอาล่ะในจังหวะที่ไม่มีใครแล้วก็ขอหลบอยู่ใต้ต้นไม้ฮะแล้วก็ทำการคืนร่างก่อนเลยกันแล้วก็หัวมืดตื่นเลยโอเคฮะรีบแปลงร่างด่วนเลยถ้าไม่แปลงนี่เราคงตายนะทุกคนมา แปลงร่าง อ้าวหน้ามาเอ้ยมีการได้ชื่อมือโอเคฮะการล่าสีฟ้าใช่ไหมโอเคแล้วก็แปลงร่างเลยเลยกัน มาฮะกดชิปเพื่อการใส่ไปเลยไงแล้วก็แปลงร่าง แปลงร่างทำไมก็ไม่รู้ฮะทุกคนนะเพราะว่าไม่มีของไงคือว่าไม่มีของไหมผมอะผมลืมใส่ของไว้นะ นี่ไงฮะโคกานี่น่ะหนักกับพละกำลังฮะทุกคนโคกาเนี่ยมีแรงไปสองเท่าของมนุษย์ฮะทุกคนโอ้โหโคตรแรงแล้วตอนนี้คือผมเป็นกระสอบทรายที่อึดมากเลยผมบอกแค่นี้แหละโอ้โหตีแทบไม่เข้านะทุกคนเพราะงั้นเราต้องทำการใช้ดาบแล้วแหละแบบนี้นะโอ้โหสามตัวเลยเหรองั้นขอเจ้าเลยเลยกันนี่ไงฟันสามตัวฮะฟันสามทีขวัญลาก่อนนะซอมบี้นี่ไงฮะฟันหนึ่งทีฟันสองไอ้ไงสามทีตายฮะทุกคนโอเคเนาะผมว่าร่างนี้เนี่ยมันต้องขโมยอาวุธฮะทุกคนเพราะว่างั้นไปร่างเดิมดีกว่ามาร่างเดิมไม่แหละหน้าตอนน่ะนะผมว่าเพราะว่ามี super punch ด้วยไงไอ้ซอมบี้นะคิดทำอะไรเนี่ยนั้นรอบกัดเรางั้นหรืองั้นก็ลาก่อนเลยกันนะแปลงร่างคูกะต่อยธรรมดาก่อนนะอย่าพึ่งเดี๋ยวนั้นได้ตายดีแน่นอนนี่ฮะแปลงร่างเรียบร้อยแล้วก็ใช้ดาบของดีเคเลยกันนี่ไง โอเคทุกคนจริงๆมันมีท่าไม้ตายเยอะเลยนะทุกคนแต่ว่าผมยังไม่ได้ใส่ออกมาเนาะก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับผมไม่ได้เป็นคูกะฟอร์มสีฟ้าวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนฮะสวัสดีครับผมขอรับชมครับไว้ครั้งหน้าผมจะมาสอนโหลดแน่นอนฮะทุกคนไปก่อน